ผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับการดำเนินงานในโครงการต่างๆของมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะขอนำผลงานในโครงการต่างๆ ที่พวกท่านได้ร่วมบุญมากับทางมูลนิธิ เพื่อความสุขความปิติใจต้อนรับปีใหม่กันเลยค่ะ เริ่มจากโครงการแรกนะคะ นั่นก็คือโครงการเจาะน้ำบาดาลนั่นเองค่ะ
เจออ๋อต้องเจอน้ำ
ซึ่งในปีนี้นะคะ พวกเราก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนเรื่องน้ำให้แก่วัดและชุมชนไปทั้งสิ้น หก แห่งด้วยกันค่ะ โครงการถัดมานะคะ ก็เป็นโครงการที่เราดำเนินงานมาเป็นปีที่สามแล้วค่ะ เป็นโครงการระยะยาวนะคะ ที่พวกเราได้ร่วมด้วยช่วยกันบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องมลภาวะทางอากาศ และรักษาธาตุขันธ์ให้แด่พ่อแม่ครูอาจารย์ นั่นก็คือโครงการถวายเครื่องฟอกอากาศนั่นเองค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ทางมูลนิธิก็ได้ถวายเครื่องฟอกอากาศ ให้แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปทั้งสิ้น สิบหก เครื่องด้วยกันค่ะ และสำหรับโครงการเมนมรณสติในปีนี้นะคะ ทางมูลนิธิก็ได้สร้างเมนมรณสติจำนวนหนึ่งหลัง ณ วัดศรีจันทร์สว่างคงคา อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และโครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโครงการถวายพระพุทธรูป แด่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และสถานที่ที่ขาดแคลนค่ะ ซึ่งถือว่าสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวพุทธเราค่ะ เพราะว่าพระพุทธรูปก็เปรียบเสมือนองค์แทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใดมีพระพุทธรูปประดิษฐานก็เท่ากับว่าที่นั้นมีการประกาศธรรมของพระพุทธองค์ การสร้างพระพุทธรูปจึงเป็นการประกาศพระพุทธศาสนา เป็นการอนุรักษ์และสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ไปตราบนานเท่านานค่ะ และสำหรับปีนี้นะคะ ทางมูลนิธิได้น้อมถวายพระพุทธรูปไปทั้งสิ้น สิบ องค์ด้วยกันค่ะ และโครงการถวายชุดไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ทางมูลนิธิจัดตั้งขึ้น เป็นโครงการระยะยาวไม่มีกำหนดค่ะ เพื่อถวายแด่ครูบาอาจารย์และวัดที่เหมาะสม ซึ่งท่านขาดแคลนและประสงค์ที่จะใช้งานจริงๆค่ะ และโครงการสุดท้ายนั่นก็คือโครงการทานศีลภาวนานั่นเองค่ะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ ทางมูลนิธิก็ได้หมายรวมถึงการให้ทานต่างๆ และการจัดกิจกรรมปฏิบัติภาวนาอีกด้วยค่ะ สำหรับทานต่างๆที่ทางมูลนิธิร่วมบุญไปอาทิเช่น ถวายการปูพื้นด้วยแผ่นโฟมกันกระแทก มอบผ้าอ้อม เครื่องอุปโภคบริโภค และเลี้ยงอาหารกลางวันแด่เด็กพิการและทุพพลภาพ ร่วมทำถนนขึ้นวัด สร้างห้องน้ำ และถวายโต๊ะวางหนังสือสวดมนต์และอาสนะ ถวายรูปหล่อองค์สมเด็จโต ถวายพระธรรมจักรจำนวนสามองค์ ถวายชุดอุปกรณ์ป้องกันไฟป่า ถวายแท้งน้ำและฐานสำหรับวางแท้งน้ำ บูรณะศาลาอเนกประสงค์ สร้างที่ล้างบาตรและที่ล้างจาน ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน นอกจากนี้นะคะ ทางมูลนิธิก็ยังร่วมบำรุงและซ่อมแซมเสนาสนะให้กับวัดต่างๆ ที่พวกเราเข้าไปจัดกิจกรรมอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดของโครงการทานศีลภาวนานั่นก็คือ การนำตนเองเข้าหาพ่อแม่ครูอาจารย์ เพื่อฝึกหัดขัดเกลากิเลสให้เป็นผู้ที่เจริญทั้งศีล สมาธิ และปัญญานั่นเองค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมากับทางมูลนิธิ ได้ร่วมกันสร้างมหากุศลตลอดทั้งปีเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ